มาก เพราะอะไรครับ เพราะเรานัดเขาไปแล้วว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรถูกไหม อ่าแต่ถ้าเรานัดไม่ตรงประเด็นเนี่ย เราจะต้องโหคุยเรื่องราวรอบตัวเขาเต็มไปหมดเลยกว่าจะเข้าเรื่องได้ ใช้เวลานานไหมครับ นาน ผมก็เลยบอก downline เสมอเลยว่า ให้นัดตรงประเด็น ถ้าเขารับนัด เพราะเขาต้องการโอกาส ถ้าเขาไม่รับนัดก็คือไม่รับนัด ไม่รับนัดก็ไม่รับนัด ไม่รับนัดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เขาจะไม่เอาในตอนนี้ ธุรกิจนี้ไม่มีไม่มี say no มีแต่เพียงแค่ยังไม่ใช่เวลาในตอนนี้สำหรับเขาเท่านั้น อนาคตอาจจะใช่ก็ได้ ผมเคย follow up เพื่อนคนหนึ่งรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับสองปี ตอนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ ตอนนั้นเป็นบอนก็รีบบอกเขาบอกเขาเลย แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะยังไม่ร่วมธุรกิจกับเรา แต่เขาก็ติดตามเราใน Facebook เห็นเราทำงานตลอด วันหนึ่งผ่านไปสองปีเขาทักเข้ามาเองว่าเฮ้ยพี่ธุรกิจที่พี่คุยกับผมเมื่อสองปีที่แล้วเป็นยังไงอะพี่มาคุยให้ผมฟังใหม่ได้ไหม ถูกไหมครับ ไม่มี say no นะ มีแค่ยังไม่ใช่ในตอนนั้น บางครั้งมันยังอาจจะไม่ บางครั้งมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาตกฟากของเขาก็ได้ อย่าเพิ่งตัดเขาออกจากรายชื่อได้ไหม คิดแบบนี้ดีกว่าไหมครับ อ่า ดีกว่าไหมครับ อ่า clear say yes อ่า โอเค